ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับมาพอพี่พอน้องแรงของ นะครับวันที่ใกล้เรือพี่น้องมืออื่นนี่ก็บ่ายสามโมงสามโมงกว่าๆเพิ่นก็ประกาศผลรางวัลเนาะ นะครับมาเป็นการสรุปและโค้งสุดท้ายสำหรับมื้อนี้นะครับอ่าแต่ว่าอ่าก็ ถึงเวลาเวลาสรุปให้พี่น้องได้พิจารณาแล้วไปนอนฝันอีกเป็นคืนสุดท้ายสำหรับงวดนี้นะครับ อ่ะ มีตัวใดแน่มีอย่างแน่ก็สิสรุปให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบส่วนถึงกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเอา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่บ่ได้พลาดคลิป ดีๆเด็ดๆนะครับในงวดต่อไปนะครับ หากว่าแนวทางดีๆเด็ดๆแอดกสินำมาฝากกับพี่กับน้องเฮาอ่า งวดต่อไปกันแล้วกันนะครับ นะครับมาดูนะครับมาดูมาดูมาดูวิ่งสายทหารครับเป็นอาจารย์ท่านแรกเนาะนะครับเข้ามาแล้วก็อ่าอย่าลืมนะครับนี่สายทหารเป็นเป็นใบแรกนะครับสำหรับสรุปงวดนี้นะครับนี่เด้อครับเด้อ นะครับเห็นป่ะพี่น้อง เนี่ยใบแรกใบแรกเก้ามา ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบล้านเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะอันใบที่สองกับหกมาสิบล้านคือสายทหารวิ่งสายทหารจะมีสองใบพี่น้องอาจจะมีสองใบแอดก็เลยมาเขียนเพิ่มเติมอีกนะครับคลิปก่อนคือว่ามีปฏิบัติครับแพทแอดมาเขียนเพิ่มเติมให้มันมันเต็มสูตรนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าแอดลืมหาหาบ่เห็นมันต่อไปพี่น้อง อ่ะเป็นแนวทางนะครับเรื่องทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับเอากะใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อสำหรับของเจ๊คำนวณแม่นหาบ่ทันได้พอพี่น้อง <laughs> จักเป็นหลีใส่ใบมันก็ได้เนาะขออนุญาตบ่บ่สรุปนะครับพี่น้องก็ ขึ้นไปเบิ่งคลิปเอาเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปดูคลิปเอานะครับ รู้สึกว่าสิลงไปประมาณจากวันที่สี่ที่ห้าประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่วันที่สิบ สิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละประมาณนี้นะครับประมาณวันที่สี่ที่ห้าพี่น้องลงลงสู่นะครับอ่ามาตัวต่อไปนะครับมาดูต่อไปนะครับมาดูต่อไปนะครับ อ่าวิ่ง เป็นเป็นวิ่งนะครับเป็นวิ่ง อ่าวิ่งของอาจารย์นะครับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ อ่างวดนี้นะครับวิ่ง อ่าเป็นของอาจารย์เป็นบอเปิดเผยนะครับหนึ่งมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับอ่าในบรรดาสามตัวนี้คือเก้าหกหนึ่งนะครับมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับอ่าโดยเฉพาะส่วนมากจะมาทางใต้นะครับ อ่าสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวมาชัวร์ครับอ่าเก้าหกหนึ่งนะครับอ่าสลับอ่าคนฟันแม่นนะครับคนฟันแม่นกะ วันนี้เพิ่นให้มาที่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับอ่าคนฟันแม่นนะครับอ่าเขียนตัวน้อยเขียนท่าทายมือเราพี่น้อง <laughs> นะครับอ่าลองลองขีดขีดเส้นใต้ไว้นะพี่น้องเนาะ ขีดเส้นใต้ไว้มันจะได้เห็นชัดๆจะหน่อยนึงนะครับเอา อ่าชอบก็จัดขัดกับผ่านได้พี่น้องเด้อนะครับอ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปเป็นฝันเป็นจริงนะครับฝันเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ ฝันเป็นจริงแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับชอบก็จัดขัดกระพานได้เพียบพี่น้องเพราะว่าทางช่องเฮาเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับนี่คือแนวทางของฝันเป็นจริงใบที่ สุดสามตัวบนเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยสามตัวบนเพิ่นว่า รางวัลที่หนึ่งสนอกเพิ่นว่านะครับเกียรติห้าเก้านะครับเกียรติห้าเกียรติเก้าแล้วก็ห้าเก้าเฮ้ยเก้าห้าแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ผมก็เริ่มเปิ้ลเริ่มเปิ้ลนั่นแหละนะครับมันบ่มีสมาธิเพราะว่ามันเสียงรถเสียงแล้วเสียงนั่นเสียงนี้มันหลายอย่างนะอ่าก็ต้องขออภัยนะบางเทื่อบางที่ก็ได้นะนะครับ อ่าสามตัวบนฟ้านะครับเกียรติห้าเก้านะครับมาจับมามาสร้อยออกเกียรติห้าเกียรติเก้าแล้วก็เก้าห้า นะครับ อ่าต่อไปนะครับฝันเป็นจริงใบที่สองนะครับชุดใต้บาดาลเฮาพี่น้องนะครับใต้บาดาลก็คือ แบบอ่าวันที่หนึ่งสิงหาคมก็ ให้มาที่เกตสามเกตสองเกตหนึ่งเกตหนึ่งเกตสองเกตสามนะครับที่น่ามาที่สุดก็คือเกตสองกับเกตสามบาซานนะครับอาแมนคือว่าแมนจะได้กับใส่วิจารณญาณนะครับเด้อทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าสิเข่าหรือสิหลุดนะครับใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับชอบกระจัดขัดกระพานตัวพี่น้องนะนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่น นะครับเอาเป็นจังไดพี่น้องคือแนวบอนะครับคือกับหาเลาะเบิ่งเรือหายังลงเรือลอตเตอรี่ก็ได้นะครับบางเทื่อบางที่ก็สิเมื่อละปานนี้นะครับแต่ว่าแอดก็เห็นหลายที่แต่ว่าจักสิมันตัวแนวบ่ได้เข้าไปเบิ่งนะครับเพราะว่าหลายๆก็บ่อยพี่น้องนะครับ มาดูมาดูมาดูแอดมะยมแดงนำโชคนะครับมะยมแดงนำโชควันนี้นะครับให้มาที่ วิ่งไปที่สามเม็ดเดียวคือสามนะครับเม็ดเดียวเม็ดเดียวคือสามนะครับจับชุดหน้าที่ สามศูนย์ สามเก้า สามเจ็ด สามห้า นะครับ สามตัวมาที่ สี่สามศูนย์ สี่สามเก้า สี่สามเจ็ด ให้โชคดีเด้อสันเพิ่นบาเนาะเอาโอเคนะครับสำหรับมามายมแดงนำโชคนะครับเพิ่นก็เข้ามาบ่อยเข้ามาดูอยู่ดอกนะครับอ่า พิจารณาเบิ่งพี่น้องครับว่าชื่นชอบกระจัดนะครับว่าโอ้ยบ่เป็นท่าเราสักผ่านไปซะก่อนนะครับรองวดต่อๆไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนี่ยรองวดต่อๆไปก็ได้นะครับ อ่ะนี่คือแนวทางนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยครับอันนี้เป็นแนวทางของมะยมแดงนำโชคเนี่ยครับเอาว่ากันต่อไปพี่น้องนะมาต่อไปมาต่อที่นะมาต่อที่อาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์วันนี้นะครับอ่าโอเคครับอ่าแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอไว้นะครับอาจารย์สิงห์วันนี้มาที่อ่าวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างก็คืออ่าสองกับแปดนะครับจับชุด อ่าว่าแม่พี่น้องเน้นไปที่สองเม็ดเดียวคือสองนะครับอ่าเน้นไปที่แปดสอง หกสองแล้วก็อ่าเก้าสองนะครับเน้นสุดๆคือเก้าสอง สำหรับสี่ตัวมาครบล่างนะครับสี่ตัวมาครบล่างก็อ่าเพิ่นก็จับไม่ก็ได้พี่น้องเด้ออาจจะเป็นจับที่สองหก สองแปด สองเก้าหรือว่าอ่าหก หกแปด หกเก้าหรือว่าแปดเก้านะพี่น้องอ่าในสี่ตัวนี้ในสี่ตัวนี้ครับมีตัวมักบ่พี่น้องหากว่ามีตัวมักก็จัดเด้อครับเด้อครับมีตัวชอบก็จัดนะครับแต่อาจารย์เพิ่นให้มางวดนี้น้อยที่สุดครับน้อยที่สุดนะครับน้อยน้อยน้อยมากนะครับน้อยไปถึงน้อยที่สุดนะครับ เพิ่นให้มางวดนี้นะครับ อากะพิจารณาเบิ่งพี่น้อง พิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับ อ่า เอา ฝันเป็นจริงผมไปใส่สันพี่น้องบ้านคือบ่เห็น เอาเฮียอีกแล้วบ่เนาะบ้านนี้เนาะหรือว่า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  โอ้ เสนอไปแล้วเนาะฝันเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ฝันเป็นจริงเสนอไปแล้วนะครับโอ้ยผมระวังผมมาท่านได้บอกไปนะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเจ็ด เก้าสอง แปดสองแล้วก็หกสองแบบของอาจารย์สิงห์นะครับเป็นชุด ล่างนะครับเป็นชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะแคปไปแล้วไปพี่น้องแคปไปแล้วก็จะต่อไปเนาะนะครับจะต่อไปต่อไปนะครับก็เอาย้ำอีกทีนึงพี่น้องนะสำหรับทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด้อ บริการันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ ช่องของเราบริสนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมนะครับเงินในกระเป๋าของพี่น้องนะครับชอบก็จัดขัดกระพานพี่น้อง มาดูชุดสามตัวบนนะครับ อาจารย์สิงห์ให้มาเจ็ดกับหนึ่งนะครับเด่นไปที่หนึ่ง เนาะครับ สามตัวเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนะครับห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดหนึ่ง อ่าเพิ่นมักสุดๆก็คือสามเจ็ดหนึ่งพี่น้องเพิ่นเด่นมาสามเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับสองตัวก็คือหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งหน่อยอีดีพี่น้องเห็นบ่ มีแค่เจ็ดหนึ่งเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะครับอารูดมันหยุมมันพี่น้อง <laughs> เอออย่าว่าเด้อล่ะประเทศยิงยีให้ต่ำต่อซะล่ะนะครับอ่าก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับช่องของเราบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คืออ่าชุดของ อาจารย์สิงห์นะเป็นชุดบนนะครับสามตัวบนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องชอบกระจัดขัดกระพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าแต่มันหน่อยตัวแอดก็มักมักได้ขนาดไหนสินะครับถ้าหลายๆแอดก็บ่ไหวปานใดเนาะพี่น้องทุนหน่อยเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างว่านั่นแหละเนาะ <laughs> เนี่ยครับโอ้ยบ่ว่าผู้ใดได้คำมันหลายๆก็บ่ไหวได้แต่เฮาก็ได้เนาะนะครับอ่าเพราะว่าแม่นแล้วอัน อาจารย์เพิ่นก็ เด่นมากกับแม่นอยู่แล้วแต่ว่าเฮาที่ละผู้สิจบทุนนะครับ อ่ะ มาต่อไปพี่น้องแคปหน้าจอไปแล้วไปพี่น้องแคปแคปไปได้ครับเด้อแคปไปมันหน่อยนะพี่น้องเพราะอาจารย์สิงห์ไม่ได้ไม่ได้เยอะในงวดนี้นะเห็นบ่อ่าชุดล่างก็แค่สามตัวชุดบนก็แค่สองตัว อ่าสองตัวก็ไปครับซื้อมาตัวเดียวซ้ำได้พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าสำหรับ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 อ่าแนวทางของนะครับรับเฉพาะสายทหารเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อยากหลายเนี่ยจังหน่อยนึงพี่น้อง ว่าหลายก็คือหลายว่าบ่หลายก็คือบ่หลายนะพี่น้องเนาะ รับเฉพาะสายทหารนะครับ <coughs> หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับก็คือเลขท่านนะครับเลขท่านก็คือ อ่าเจ็ดสองกับ สองเจ็ดห้าเก้ากับเก้าห้าที่ยิงกันมีสองตัวแต่ว่าอ่าเพิ่นกลับมาก็เลยเป็นสี่ตัวนะครับเนาะอ่าชุดสามตัวก็คือห้าหกสอง ห้าหกสี่ห้าหกเจ็ด หกสองหกสี่หกห้าหกเจ็ดนี่คืออ่า ท้าย รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าสองตัวนะครับสองตัวก็คือเจ็ดสองห้าสองสองแปดห้าเก้าแล้วก็ <coughs> ห้าเจ็ดนะครับขออภัยพี่น้องไอ อ่ามีลุ้นหน้าลุ้นก็คือเจ็ดสองสองแปดนะครับเก้าห้า สามตัวคือเจ็ดเก้าห้าสี่ห้าเก้านะครับซ้ำกลับไปครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นคัดออกมาอ่ามีมีลุ้นนะครับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องมันหลายตัวจังหน่อยนึงนะครับประเทศไปฟันไหมนะครับอ่าประเทศมันเข้าตัวใดตัวหนึงก็จังตัวหลุดใส่นะครับอ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณอ่า เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามนะครับ อ่าขอบคุณทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์ก็แล้วกันนะครับ อ่าต่อไปต่อไปมาดูที่อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะชุดใบฟ้าพาโชคนะครับ อ่าใบฟ้าพาโชคนะครับเนาะอ่าเป็นวิ่งมาที่หนึ่งกับหกวิ่งเพิ่นนะครับเน้นยัดเน้นนะครับเน้น หนึ่งกับหกมาประจำพี่น้องสีมาตัวใดบางเทื่อก็มาทั้งสองตัวอันนึงไปบนอันนึงไปล่างนี่สิอยากงวดนี้จะมาบอนะครับก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นก็ยัง จับมาอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ซึ่งหนึ่งเจ็ดก็เข้ากับอาจารย์สิงห์นะครับคล้ายๆกันป่ะพี่น้องใช่ล่ะ อ่าหนึ่งเจ็ดนะครับเห็นป่ะพี่น้อง หนึ่งเจ็ดนะครับเลขมาคนละเทียมาคนละที่อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ อ่า คือกันบ่พี่น้องอาจารย์สิงห์กับอาจารย์กรนะครับอ่า หกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับ อ่าคือ อ่า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ หกเจ็ดหกแปดหกเก้าอ่าสามตัวก็คือหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้านะครับนี่คืออ่า อ่าแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะเพิ่นแปลงปั่นมานะครับอ่าขอบคุณหลายก็ได้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆอาจารย์ขอบคุณทุกๆสำนัก ขาดใบหนึ่งใน เอฟ ซี นะครับขาดหนึ่งใบนะครับที่แอดหาบ่เห็นยักมันอยู่สนอยู่ใสนะครับเขียนไว้แล้วล่ะแต่ว่าหาบ่พอนะครับก็ต้องขออภัยหลายของเจ๊คำนวณแม่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เห็นครับเอาบ่เพียงพี่น้องอ่าถามว่าพี่น้องยังสนใจอยู่กับย้อนขึ้นไปเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปผมน่าจะลงประมาณสักวันที่ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละประมาณนี้นะครับคลิปแรกเนาะอ่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องหลายๆนะครับขอขอบพระคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับอ่าเห็นแล้วก็ใส่วิจารณญาณนะครับเด้ออ่า พอประมาณพอประมาณเนาะคนละใบสองใบพอได้ลุ้นพอได้ฟังพอได้อ่าระทึกบัดต่อไปเนาะอ่า ก็ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่พี่แต่น้องแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีทุนทรัพย์หลายก็แล้วแต่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ อาจารย์ทุกๆอาจารย์เนาะอาจารย์ทุกๆสำนักที่เพิ่นได้ให้ทางช่องเฮามาแบ่งปันกับพี่กับน้องเฮา นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณอ่า เอฟ ซี แฟนช่องนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่อง ร่ำร่ำรวยๆนะครับอ่าโชคมันมาได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขนในงวดวันที่อ่าหนึ่งกันเอ้ยหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงส่ำนี้ลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ